ต้นไหลคอมือจ,จังอของตำบลหนองคนนูงค่ะน,นี่คือเบื้องหลังของการทำเสือกกของเราค่ะ ถ้าถ้าเฮ็ดพับทุนเก่าขนาดนี้หกสิบอบเกีย่วกับอายุอันบอ,อ,อค่ะมค่ะเกียวบันนี้คนละคนแเส็นไรเจ็ดไรมันก็บบันนี้ถ้าแค่เป็นเฮ็ดราคาบันนี้อันใดถือในแพงประเมินมูลค่ารวดลายกันชัดๆว่าแต่ละลายจะสามารถเอาไปแปรรูปทำอะไรต่อได้อีกครัค้งมาดูตันจ้า ันไหนเขาเรียกขิดคะกันนี่ละร้านโอปนี่ละโอปูนี่ละโอ้คิดทุกอย่างอ่ะล่ะแต่คิดเบิดงานนีโอ้เอาเอามีดนั่นไหนแตคิดอ่ะไหมนี่่แหละไหมคีว่าไมมเขาคีบไปก็เนี่เขาสีเอาอยู่ไดเนี่ยเขากะเห็ดแบบโอ้เป็นอยังคือเลือกไร้ปูมาเห็ดค่ะมันมันมันเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านท่านี่บ่หรือยังไงหรือว่าความสวยงามเฉยๆแบบบ้า ออกลายเองอยล้ลายคัอันไรคิดมือสิค่ะลธรรมดา,า,มดา,า,มดาไ้ธาะมันมีลาย้ายมาแม่เห็นมาดนได้ด็กปีแล้ะค่ะพรสำนานจา่าเป็น,ขขนแขนยาเดียวค,<า>ค,คุ้ค่ะจ่ะ กคื<ส>ขอขาย่างสีเ่าถือกับว่าไร้สีมูลน,นิยมเพิ่มแจังมูลน,นิยมกับสีเหลืองก่อนมนนแแูแดงกับเขียว,วแ,แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนน้ำเราใแบบส่เพิ่มได้ย่างสีกันเราเอง